ที่จะครองเรือนการที่จะมีชีวิตคู่จะต้องทำตัวอย่างไรจะต้องมีอะไรอยู่ในใจเป็นเป็นหลักในการดำเนินชีวิตบ้าง
แม่แม่พี่ป๋อ
คุณพ่อคุณแม่ให้ในการครองคู่ยังไง
อืมก็เขาก็บอกว่าเอ่ออะไรนิดอะไรหน่อยก็ยอมยอมกันไปอะไรอย่างเงี้ยอย่าใจร้อนให้ใจเย็นๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ค่ะ
ใครใจร้อนกว่ากันคะ
พี่ป๋อใจร้อนมากเลยอ่ะ
ที่ทำให้
น่าออกมาก ข้ามคำถามนี้ไปไหม
อยากจะให้ลูกสาวหรือลูกชายคะ ปั๊มเลยไหมพี่
โห
เสาร์อาทิตย์นี้
จะเหลือเหรอเนี่ย
เดี๋ยวใครเป็นคนพูดเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ย
เสาร์อาทิตย์นานไป
มาไหวเปล่า
ไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว
คืนนี้อาจจะเหนื่อยไปไหม คืนนี้ แขกเยอะด้วยนะเออ
เออ
เฮ้ยได้ตอบยังไง ไม่หรอกครับจะตั้งใจเต็มที่ครับเพราะว่า
ตั้งใจเต็มที่
จะ คือหมายความว่าเราก็อยากมีไงเราพร้อม
ตั้งใจเต็มที่
เราพร้อมแม้กระทั่งขนาดเราไปดูแบบว่าไปดูไปดูหมอดูอะไรด้วยดูพระอย่างเงี้ยนะครับก็คือท่านก็บอกนะว่ามีมีเด็กอยากจะมาเกิดกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ผมก็มีความรู้สึกว่าเราพร้อมแล้วเราพร้อมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเราพร้อมแล้วไม่ว่าจะเกิดเมื่อไหร่มาได้เลยพร้อมเสมอ
พร้อมมาก ชายหรือหญิงดีคะ
ได้หมดเลยทั้งชายทั้งหญิงแล้วก็อะไรได้หมด
จริงๆแล้วได้หมดเนาะ
กี่คน
เลย
กี่คนดิ
ได้ทุกแบบ
ขอเป็นแค่ชายผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
เออชัดเจนนะ
พอ ค่ะคนละคนเลยอยากได้
อยากได้สองคนผิวผิวพี่ผิวพี่เอ๋นะ
จะได้สองคน ผู้หญิงขอให้ขาวผู้ชายดำโอเคแต่ว่าถ้าผู้หญิงดำไม่โอเคเนาะ
นี่มันไม่ได้ไปช้อปปิ้งตามห้างสรรพสินค้านะที่ว่าจะ
อะ อะไร คือจริงพูดเล่น
เออเอาแบบนี้เอาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่คือจริงพูดเล่นคือเป็นยังไงก็ก็ลูกเราเราก็รักหมดอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วทีมฟุตบอลพี่ป๋อวางไว้ตอนแรก
ก็เพ้อ
พี่ตั้งใจครับว่าพี่จะทำให้สุดความสามารถ พี่จะสร้างสกิดใจยูไนเต็ดขึ้นมาให้ได้
มีคนมีคนติดตามผลงานอยู่ค่ะ
เออ
แล้วค่อยดู อะไรนะฮะ ผมไม่ปรึกษาใครเลยครับผมอ่านหนังสือโป๊ต่างๆไม่ใช่ไม่ใช่ ผมอ่าน
เลว
ผมอ่าน ผมอ่านหนังสือนิตยสารอะไรเกี่ยวกับวิธีอะไรกับอะไรต่างอาหารอะไรบำรุงมากกว่าครับอืม
แหม ไม่น่าเราอยู่หน้านั้นตั้งนาน
วิธีไหนโดนใจสุด
ต้องอ่านเงี้ยว่าอาหารอะไรบำรุงสุขภาพบำรุงแบบว่าให้เราสดชื่นแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยครับ พูดไปพูดมามันจะเลี้ยวเข้าไปทางนั้น
พี่เอ๋หลังจากนี้เปลี่ยนนามสกุลเลยไหมคะ
ครับผม
สะกิดใจเลยไหมคะ
เป็นเปลี่ยนไหมคือบางคนนะคะ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
เปลี่ยนแล้วเลยใช่ไหมเปลี่ยนแล้ว
เออเปลี่ยน คือจะใช้สะกิดใจใช่ไหม
อะไรนะจ๊ะ
เป็น
ตอนนี้
นางพรทิพย์
เป็นภรรยาผมแล้วนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นภรรยาแล้ว
เออ เออ
สกิดใจ
นางอะสิ
เออ
เป็นนางนางป่ะนางป่ะ
นาง
เป็นนางเลยเหรอ
หน้านางเลยล่ะเธอ
เป็นนางพรทิพย์สกิดใจไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าส่งตัวไปแล้วเรียบร้อยครับพิธีตอนเช้านี่คือเสร็จเสร็จสิ้นหมดเลยคือคือหมายความว่าจดทะเบียนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ส่งตัวเรียบร้อย
อ่า บางคนเขาอาจจะใช้นามนามสกุลเดิมไงอะไรอย่างนี้
ตัวเอง พันกา
อืม
พี่เอ๋ไม่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช้นามสกุลกลางโหมันยาวมากเลยค่ะ
เออเอาต้องสะกิดใจนะ
สะกิดใจก็ไม่มีสระอาใช่ไหมครับ
ไม่มีสระอะนะคะสะกิดใจ ขับแค้นใจ
ครับแค้นใจมากเออรบกวนด้วยนะครับ
เออ ไม่มีสระ
สกิดใจไม่มีสระอะนะครับ
พรุ่งนี้
บอกสื่อกันหลายรอบกันเหลือ
สระอะพึบเลย
เออเป็นนาง
เกินเออ
รู้สึกไงกับคำว่าสามีภรรยาบ้างคุณคุณเรื่อง
เรียบร้อย
ไม่คุ้นไม่คุ้นเลยอ่ะผมว่า
ขนลุกดี
คือเราเราเรามาจากความเป็นเป็นเป็นเพื่อนกันด้วยนะก็เลยจะแบบพอจะแอบซึ้งก็จะมีขำพอแอบซึ้งก็จะเขินมีขำอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เออวันนี้อย่าลืมขนมหม้อแกงนะครับสื่อครับ
พี่ป๋อคะเรือนหอ
โอ้โห
เรือนหอ
เรือนหอเรือนหอ
ครับผม
ค่ะ
เป็นบ้านเป็นบ้านที่
เป็นบ้านผมเลยครับ
อ่ะ
ใช่ครับตอนนี้ผมได้ปรับปรุงคอกหมาไว้อย่างดี ให้เป็นแบบน่ารัก
ให้หนูไปอยู่ในคอกหมา
ไม่ใช่ คือหมายความว่าในส่วนของบ้านนะครับหลังจาก
จะหาไปไหน
เสร็จตรงนี้งานเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะปรับปรุงบ้านนิดนึงนะครับเผื่อว่ามีมีน้องมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะจะทำให้บ้านดูกว้างขวางขึ้นเดี๋ยวแต่ว่าที่อยู่ที่เป็นเรือนหอนี้ก็คือบ้านผมแหละครับเพราะว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงแล้วเราก็อยู่กันอย่างพอเพียงนะ แม่บอกสอนเสมอครับว่านกน้อยให้ทำรังแต่พอตัวเราก็อยู่กันสบายๆ
อยากอยากทราบถึงความประทับใจสมัยแรกที่ทั้งคู่ปิ๊งกันตอนแรกค่ะใครปิ๊งกัน
แล้ว ย้อนวันวานหน่อยค่ะ
ใครจีบใครก่อนคะ
โอ้โหไม่อยากจะบอกเลยอ่ะ
ว่า
ว่า
แอบชอบเอ๋
บอกไปเลย
เออ เอาเอ๋รู้ได้ไงเอ๋รู้ได้ไงเอ๋รู้ได้ไง
ขอโทษนะคะแอบชอบ
แล้วเอ๋เอ๋รู้ได้ไงอ่ะ
พี่เอ๋รู้ได้ไงคะ
มีคนบอกอืมเขาเขาก็เขาก็ออกอาการด้วยอะค่ะ
เออ
อาการยังไง
เออ
ก็อยากจะคุยด้วยมาแบบว่าอยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอยากจะเนี่ยแม่พี่เนี่ยอยากเลี้ยงหมาพันเอ๋เลยเนี่ย
มาพันเอ๋ทำไม
พันพี่เอ๋เลี้ยงคือแบบอยากเลี้ยงหมาพันพี่เอ๋เลี้ยงเนี่ยคือแบบเอ๋แบบแนะนำพี่หน่อยได้ไหมอะเออเออเดี๋ยวขอเบอร์หน่อยดีกว่าเดี๋ยวพี่อาจจะต้องแบบ
แน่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 
ทั้งทงที่ที่บ้านมีกี่ตัวนะ
สิบเอ็ดแล้ว ไม่รู้จะมีทำไมอีก คือจะบอกว่าทุกๆครั้งที่เวลาเอ๋เล่นละครนะเล่นเป็นนางร้ายแล้วเราเล่นเป็นพระเอกใช่ไหมเราต้องสะบัดเขาอย่ามายุ่งกับผมผมจะต้องไปหาทองกวาว ลองจับสิ อย่ามายุ่งทุกครั้งเนี่ยไม่อยากให้ปล่อยนะ
อายไหมนะ อายไหม
คือเล่นละครเนี่ยบทบาทมันทำให้เราต้องจากกันนึกออกปะทำให้เราต้องห่างกันแต่ในใจเนี่ยไม่อยากให้ปล่อยเลย อยากจะให้เหนี่ยวแขนเราไว้อยู่อย่างนั้นน่ะ ถ้าใครย้อนกลับไปดูละครเรื่องเก่าๆจะเห็นว่าผมจะพยายามเอามือตรงนี้ล็อกไว้แป๊บหนึ่งก่อนจะ ก่อนที่จะออกไปย้อนไปดูได้ไปเปิดใน YouTube ได้เลย
ก็คือมนต์รักลูกทุ่งเป็นละครที่ที่สานสัมพันธ์กันครั้งแรกเลย
เออเรื่องแรกอะ
ไม่ใช่เรื่องแรกเรื่องที่สองค่ะ
หลงทางรัก
มีหลงทางรักแล้วก็แล้วก็
เรื่องแรกที่เจอเจอกันเนี่ยคือหลงทางรักแต่ว่ามาด้วยความหลงทางรักกันไปเรื่อยๆใช่ไหม
หลงทางรัก
ตอนนั้นยังไม่ได้อะไรนะยังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรเพราะว่าร่วมเพิ่งร่วมงานกันแต่ว่าหลังจากนั้นก็มาเล่นมนต์รักลูกทุ่ง
ค่ะ
ผมเป็นไอ้คล้าว นี่เป็นสายใจ
ใส่ใจ
ใส่ใจ เสร็จใส่ใจนะ
นี่นายไม่มีแอปเลยนะตอนนี้
แหม่
เออ
ไหนๆก็ไหนๆละ
ไหนๆก็ไหนๆละเอ
หลัง
อ
กี่ปีแล้วคะพี่
หลังจาก
โอ้โห
โอ
แป้ด
แปดปีแล้วค่ะ
แปดปีครับแปดปีแปดปี
หลังจากนี้ปล่อยไม่ได้แล้วใช่ไหมคะพี่
แล้ว
อะไรนะคะ
เหนียวไว้เลย
แผนหลังจากนี้ไม่ปล่อยไม่ได้แล้ว
โอ้ไม่ปล่อยมาตั้งนานแล้วค่ะ
จริงๆจริงๆต้องบอกงี้ครับว่าเราสองคนเนี่ยเราพยายามเราพยายามจะทำให้ได้สิ่งหนึ่งที่เราเราเรายึดเสมอยึดถือเสมอก็คือว่า คนมักจะบอกว่าสมมุติว่าดาราหรืออะไรเงี้ยครับเวลารักกันมันจะรักกันแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะฉาบฉวย
จะฉาบฉวยจะรักง่ายหน่ายเร็วจริงๆต้องบอกว่า มันเราเราถ้าเกิดเรามีความรู้สึกที่ดีต่อกันจริงๆแล้วเราซื่อสัตย์ต่อกันจริงๆแล้วเรามีความจริงใจต่อกันจริงๆเนี่ยเราทำได้แล้ววันนี้เราก็ฝ่าฟันอุปสรรคสมัยก่อนเนี่ยจะมีคนบอกว่าทำไมพี่ป๋อไม่เลือกนางเอกล่ะอย่างงู้นอย่างนี้มากมาย เราก็พยายามจะพิสูจน์กับตัวเราว่าเราก็ไม่กล้าบอกใครว่าจริงๆแล้วเอ๋เป็นคนดีมากไม่มีใครรู้คือคนจะรู้จักกับเขาในบทบาทของนางร้ายแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเราเล่นละครกับเขาเรารู้จักชีวิตเขาว่าจริงๆเขาเป็นคนดีมากแล้ววันนี้เราก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเอ้ย เขาเป็นคนดีจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ต้องบอกครับว่านี่ก็คือประตูบานแรกนะที่เราจะก้าวไปสู่ คำว่าครอบครัวแล้วเราก็จะต้องฝ่าฟันมันต่อไป
ของขวัญสำหรับภรรยาชิ้นแรกเลย
ของขวัญแล้วครับ
ค่ะ
ยังไม่มีเลยครับตอนนี้แค่งานก็เหนื่อยแย่แล้วแต่เดี๋ยวตั้งใจไว้แล้วครับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขาอยากได้อะไรเดี๋ยว ต้องจัดให้สัก สักชิ้นหนึ่ง
สักหน่อย สองที่นี่
หืม เดี๋ยวคืนนี้คิดดูก่อน
เอาเครื่องดื่มเสิร์ฟเลยจะได้คิดไม่ถึง
พี่ป๋ออยากไปมาลดีฟค่ะ ตามใจไปที่ไหนก็ได้
เออ
<laughs> โอ้น่าจะ
จบละคร
อยากให้จบละครก่อนนะถ้าจบละครก่อนอะไรเงี้ยฮะแล้วก็